รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal ทุกเช้าวันอาทิตย์ 9:30 น.กับจอยอวัสดาค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องประเด็นฮอตนะคะ ซึ่งต่อเนื่องมานานหลายเดือนแล้วเหลือเกินนั่นก็คือเรื่องของวัคซีนโควิด -19 นั่นเองค่ะ นาทีนี้คนไทยนั้นท่องชื่อวัคซีนกันแทบขึ้นใจทุกยี่ห้อแล้วนะคะ แล้วก็ทราบว่ามันมาจากไหนมีประสิทธิภาพยังไงในการรักษา แต่ที่ไม่แน่ใจเลยก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากข่าวสารข้อมูลที่ได้รับมานั้นถูกต้องตรงตามนั้นจริงหรือเปล่าค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะเราจะพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคภูมิแพ้และวิทยาภูมิคุ้มกันคลินิกสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะก็คงต้องถามคุณหมอนะคะว่ามาถึงวันนี้แล้วเนี่ยเรารู้จักว่ามันมีวัคซีนอะไรบ้าง วัคซีนมาจากไหนกันยังไงกันบ้าง คน แทบจะท่องกันได้หมดแล้วนะคะ แต่ประสิทธิภาพจริงๆของวัคซีนแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน หลายคนอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจในวัคซีนบางยี่ห้อ หรือว่าในที่สุดแล้วก็กลัวว่าจะแพ้วัคซีน ตรงนี้ต้องถามมุมมองคุณหมอและขอให้อธิบายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบแบบหมอหน่อยนะคะ
อันที่หนึ่งเราควรทราบก่อนว่าวัคซีนคืออะไร วัคซีนก็คือการนำเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสใส่เข้าไปในร่างกายของมนุษย์ แล้วภูมิต้านทานของมนุษย์ก็พบก็เลยสร้างภูมิคุ้มกันออกมาต่อสู้
ค่ะ
พอสู้จนชนะเสร็จแล้วภูมิคุ้มกันนั้นเขาก็ค้างอยู่ พอเจอเชื้อโรคจริงๆในครั้งต่อไปเราก็เลยสู้ชนะจะได้ไม่ป่วย นี่คือหลักของวัคซีนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราเอาเชื้อโรคไวรัสมาทั้งตัวแล้วมาทำให้มันตาย เราเรียกว่าวัคซีนเชื้อตาย ถ้าเราเอามาบางส่วนที่เป็นโปรตีน เราก็เรียกว่าโปรตีนเบสหรือโปรตีน subunit ถ้าเราเอารหัสพันธุกรรมมาสร้างโปรตีน
ค่ะ
ก็มีทั้ง DNA ซึ่งเป็นรหัสพันธุกรรมสายคู่กับ RNA ซึ่งเป็นรหัสพันธุกรรมสายเดี่ยว แล้วเป็นตัวสื่อสารก็เรียกว่า messenger ก็เลยเป็นคำว่า mRNA ทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เดียวกันนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์เกิดตกใจว่ามีผู้บุกรุก แล้วพอบุกรุกเสร็จก็เลยสร้างกองกำลังขึ้นมาต่อสู้ แล้วกำจัดผู้บุกรุกนั้นไป
ค่ะ
ซึ่งจะชนะเนื่องจากเราทำให้ผู้บุกรุกนั้นอ่อนกำลังลงอย่างมาก นี่คือหลักพื้นฐานของวัคซีนนะครับ เวลาเราฉีดวัคซีนเนี่ยเราต้องการวัตถุประสงค์2อย่าง หนึ่งไม่ให้ติดเชื้อเลย
ค่ะ
กับอันที่สองถ้าเชื้อเขาเก่ง วัคซีนที่ดีก็ยังทำให้ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่ป่วยหนักจนเสียชีวิต แต่อาจจะมีบางส่วนติดเชื้อได้
ค่ะ
โควิดเนี่ยเป็นไวรัสที่เก่งครับ เขาสามารถทำให้คนที่ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยยังติดเชื้อได้บางส่วน แต่บางส่วนก็ไม่ติดเชื้อนะครับ
อืม
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดนึกว่าวัคซีนโควิดเนี่ยไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ภาษาคืออย่างนี้ครับ วัคซีนโควิดป้องกันการติดเชื้อได้ดีกว่าคนไม่ฉีดวัคซีนแน่นอน แต่ป้องกันการป่วยรุนแรงจนนอนโรงพยาบาลเข้า ICU เนี่ยได้กว่า 90% เกือบ 100% เหตุผลก็คือเราฉีดเข้ากล้ามเนื้อ เขาไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันในกระแสเลือด แล้วภูมิคุ้มกันก็วิ่งอยู่ในเส้นเลือดเราเนี่ย
ค่ะ
แต่เวลาเชื้อโรคเข้าไปเขาไม่ได้เข้าเส้นเลือดโดยตรง เขาเข้าไปทางเดินหายใจ เข้าไปตั้งแต่รูจมูกหลอดลมแล้วก็ปอด
อืม
เพราะฉะนั้นเขาสามารถบุกรุกช่วงแรกได้ครับ
ค่ะ
คือเขายังไม่เจอกองกำลังอย่างเต็มที่ เพราะกองกำลังเราอยู่ในกระแสเลือดถูกไหมครับ ภูมิคุ้มกัน เขาก็เลยทำให้ติดเชื้อได้บางส่วน
หมายถึงว่ามันก็ยังเข้าไปในทางเดินหายใจได้ ไม่ได้แปลว่าติดเชื้อหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
แปลว่าติดเชื้อแล้วแต่ยังไม่มีอาการติดเชื้อนะฮะ คราวนี้พอเขาจะทำให้เกิดอาการเนี่ยเขาก็ต้องบุกรุกเข้าไปในเซลล์บุกรุกเข้าไปในอะไรเยอะแยะนะครับ
อ๋อค่ะ
ในเนื้อปอดที่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะแยะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยเขาจะไปเจอภูมิคุ้มกันที่อยู่ในกระแสเลือดเรา แล้วก็เราก็เลยไม่ป่วยหนัก
ค่ะ ก็คือเป็นการติดเชื้อแบบแสดงอาการกับติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการที่อธิบายกันทั่วไปนั่นเอง
ครับคือติดเฉยๆแต่
ติดเฉย
ภูมิคุ้มกันในกระแสเลือดจัดการเสร็จซะก่อน เราก็เลยไม่มีอาการ
ๆค่ะ
บางคนไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ถ้าไม่ไปตรวจก็ไม่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อแล้วครับ
<chuckles>
แต่บุคคลเหล่านี้ก็สามารถแพร่เชื้อได้ถูกต้องไหมคะ
ได้ครับ แต่จะแพร่ได้น้อยลง เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ฉีดวัคซีน
อืม
เราพบว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วติดเชื้อจะแพร่เชื้อได้น้อย
ค่ะ
เมื่อเทียบกับคนไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ
อ๋อ
สำหรับคนที่ติดเชื้อแล้ว แล้วป่วยไปแล้ว แสดงอาการหนักหนาสาหัสกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาหายดีนะคะ พวกเหล่านี้เราเห็นว่าคุณหมอบางท่านยังแนะนำให้กลับไปรับวัคซีนอีก ตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
อันนี้ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นลักษณะพิเศษของไอ้เจ้าไวรัสโควิด ไวรัสก่อโรคโควิดเนี่ยเราชื่อว่าไวรัสโคโรนาลำดับที่
ค่ะ
7
ค่ะ
มันจะมีไวรัสโคโรนาลำดับอื่นๆ ไวรัสแต่ละชนิดเนี่ยเมื่อเข้ามาในร่างกาย มันทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันไว้สู้เนี่ยสูงหรือคงยาวนานไม่เท่ากัน เป็นโชคไม่ดีของมนุษยชาติที่ไวรัสก่อโรคโควิด
อ๋อ
มันกระตุ้นให้ภูมิต้านทานของมนุษย์เนี่ยภูมิคุ้มกันมนุษย์เนี่ยขึ้นอยู่ได้ไม่นานครับ พอไม่นานเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างน้อยฉีดแล้วเนี่ยเขาพบว่าอยู่ไปอย่างน้อย 3-6 เดือนแน่ๆ ส่วน 6 เดือน
ค่ะ
8 เดือน 12 เดือนเป็นไงต้องรองานวิจัย ก็พอภูมิคุ้มกันระดับตกลงก็เลยต้องฉีดกระตุ้น
ค่ะ
แต่ถ้าเราคุ้นเคยกับวัคซีนอีสุกอีใส
ค่ะ
วัคซีนป้องกันโรคหัดใครที่มีลูกหลานจะจำได้นะครับเราฉีดเมื่อตอนเด็กๆแล้วเนี่ยตลอดชีวิตเราไม่ต้องฉีดวัคซีนหัดอีกถูกไหมครับ
ค่ะ ถูกค่ะ
เพราะว่าภูมิคุ้มกันของวัคซีนที่ได้จากป้องกันหัดมันอยู่หลายสิบปีโควิด -19 เราไม่ได้โชคดีอย่างนั้น เพราะฉะนั้นโควิด -19 จึงจำเป็นต้องฉีด
อืม
booster หรือกระตุ้นเพราะภูมิคุ้มกันจะตกลงแต่พอฉีดกระตุ้นปุ๊บ
อืม
มันจะขึ้นอย่างสูงมากมายมหาศาลเพียงเข็มเดียวเพราะว่าระบบ Memory Cell หรือเซลล์ความทรงจำเนี่ยที่มันผลิตภูมิคุ้มกันเนี่ยมันยังจำได้อยู่พอเราส่งวัคซีนเข้าไปเนี่ยโอ้โหเขาตกอกตกใจนะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันกันรวดเร็วเลยขึ้นเป็น10 เท่านั้นกระตุ้นเข็มเดียวก็เลยพอครับ
ค่ะ
มันจะอยู่ได้นานไหมคะกว่าจะที่จะต้องฉีดเข็ม4
อันนี้ต้องรอการศึกษาแต่มีการคาดการณ์นะครับกระตุ้นเข็ม3ภูมิคุ้มกันจะอยู่นานและสูงกว่าฉีดกระตุ้นเข็ม 1 2 ถ้าจะต้องฉีดกระตุ้นเข็ม4มันน่าจะเป็นเหตุผลอื่นเป็นวัคซีนรุ่นที่2 generation ที่2เอาไว้รับมือกับไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ของโควิดเช่นเดียวกับคนที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ภูมิคุ้มกันของวัคซีนปีที่แล้วยังอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ อยู่ค่ะ
แต่พอปีใหม่คุณหมอแนะนำบอกให้ฉีดถามว่าทำไมต้องฉีดอีกของเดิมไม่คุ้มกันเหรออ๋อถ้าเจอไวรัสสายพันธุ์เก่าคุ้มกัน
<chuckles>
ไวรัสไข้หวัดใหญ่ปีใหม่มันเป็นสายพันธุ์ใหม่ก็เลยต้องฉีดใหม่โควิดสงสัยอาจจะมีแนวโน้มแบบนั้นกำลังศึกษาวิจัยกันอยู่ครับ
ค่ะมันเป็นทำนองเดียวกันเข้าใจได้นะคะแต่ตอนนี้โอ้โหหลากหลายหมอหลากหลายทฤษฎีนะคะคุณหมอซึ่งออกมาให้ความเห็นทัศนะต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนซึ่งบางครั้งนอกจากงานวิชาการแล้วยังมีทัศนคติส่วนตัวเข้าไปด้วยนะคะอยากให้คุณหมอสรุปสั้นๆนิดนึงเพราะว่าประชาชนก็กำลังแตกตื่นตกใจต้องใช้คำนี้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนแต่ละชนิดของเมืองไทย
อันที่1คือวัคซีนเชื้อตายมี2บริษัทคือไซโนแวคกับไซโนฟาร์ม ลำดับที่3คือวัคซีนมีไวรัสเป็นพาหะก็คือแอสตราเซเนกา
ค่ะ
อันดับที่4คือวัคซีนที่ใช้ mRNA กำลังสั่งเข้ามาคือไฟเซอร์กับโมเดอร์นา5ตัวนี้มีข้อเด่นข้อด้อยแตกต่างกันวัคซีนที่เป็นเชื้อตายที่คือไซโนแวคกับไซโนฟาร์มข้อเด่นของเขาก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้มาหลายสิบปีแล้วผลข้างเคียงระยะยาวมีมากมีน้อยจะเป็นอะไรหรือไม่เราเรียนรู้หมดแล้วเราจดบันทึกไว้หมดแล้วข้อด้อยของเขาก็คือวัคซีนอันนี้ฉีดแล้วระดับภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นสูงไม่มากเท่ากับวัคซีนชนิดอื่นแต่เพียงพอที่จะป้องกันการป่วยรุนแรงการเข้าโรงพยาบาลอันที่2นะครับคือวัคซีนแอสตราเซเนกาที่เป็นเทคโนโลยีของไวรัสเป็นพาหะอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าเชื้อตายก็ค่อนข้างปลอดภัยแต่เมื่อใหม่กว่าก็ต้องติดตามผลกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกับเทคโนโลยีที่ใหม่สุดคือ mRNA ของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาอันนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัย แต่ปลอดภัยก็คือมันเพิ่งผลิตได้ไม่กี่ปี ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าระยะยาวจะเป็นอย่างไร ข้อเด่นของแอสตราไฟเซอร์และโมเดอร์นาก็คือฉีดแล้วระดับภูมิคุ้มกันที่ถูกกระตุ้นเนี่ยขึ้นสูงกว่าของเชื้อตาย
ค่ะ
แต่การป้องกันการป่วยรุนแรงจนต้องเข้าโรงพยาบาล และป้องกันการเสียชีวิต วัคซีนทุกชนิดในเมืองไทย 5 บริษัทนี้ พบว่าเกินกว่า 95% ป้องกันการป่วยหนักได้ดีมากพอๆกันครับ
อืม ในประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจในช่วงนี้ก็คือเรื่องวัคซีนของเด็กนะคะแล้วก็คุณหมอเองเนี่ยก็เชี่ยวชาญทางด้านนี้ด้วยนะคะคือคุณหมอก็รักษาทั้งเด็กด้วยแล้วก็เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาภูมิคุ้มกันคลินิกด้วยนะคะอยากขอความรู้เรื่องวัคซีนในเด็กนิดนึงค่ะเพราะว่า ตอนนี้เราได้ข่าวว่าเดี๋ยวเด็ก 12-18 ก็จะได้รับวัคซีนแล้วแต่เด็กที่อายุต่ำกว่านั้นสมควรจะได้รับวัคซีน อย่างไรเมื่อไหร่ยี่ห้ออะไรขอให้คุณหมอแนะนำนิดนึงค่ะ
มันต้องเกิดจากการทดลองเสียก่อน คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมักจะไม่ยอมให้เด็กลูกหลานตัวเองเข้าสู่การทดลอง วัคซีนทุกชนิดในโลกนี้ของโควิด เริ่มต้นเนี่ยทดลองที่อายุ 18 ปีขึ้นไป ยกเว้นบริษัทเดียวคือไฟเซอร์ ทดลองที่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ บริษัททุกบริษัทก็เลยเริ่มประกาศหาอาสาสมัครเด็กๆ เด็กทีแรกเขาก็เอาแค่ 12 ก่อนนะครับ เอา 12 ถึง 17 ทำเสร็จไปแล้ว
อืม
2 บริษัทนะครับ ก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาจดทะเบียนอนุมัติให้ฉีดตั้งแต่อายุ 12 ในบางประเทศยังไม่ทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีวัคซีนของไซโนแวคกับไซโนฟาร์มของจีน ได้เริ่มทดลองในอายุ 3 ขวบขึ้นไป พบว่าได้ผลดีเช่นเดียวกับไฟเซอร์กับโมเดอร์นาในเรื่องความปลอดภัยและกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
อืม
ขณะนี้ในบางประเทศ
แล้วก็สำหรับประเทศไทยเองล่ะคะ
เมื่อไฟเซอร์เข้ามาซึ่งรัฐบาลสหรัฐให้มาแล้ว 1.5 ล้านโดสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็ได้ใช้งานวิจัยของไฟเซอร์ฉีดในเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปได้ คาดว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั่นเอง
อืม
วัคซีนของไซโนแวคที่มีการทดลองในเด็กอายุมากกว่า 3 ขวบ ก็จะออกมาเป็นงานวิจัยที่เรียบร้อย ไทยเราก็จะมีไซโนแวคอยู่ในมืออยู่พอสมควร
อืม
ก็จะฉีดในเด็ก อายุตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไปได้ อันนี้เรางานวิจัยนิดนึงครับ
อันนี้ อ๋ออันนี้จะก่อนปีใหม่ไหมคะ
ก่อนครับ เพราะว่างานวิจัยทั้งหมดเนี่ยอย่างของ UAE เนี่ยนะฮะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเขาก็ทำเสร็จแล้วเขาอนุญาตให้ฉีดแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวประเทศไทยเราต้องทำอะไรให้มั่นใจนิดนึง
อ๋อ
ไซโนแวคจะได้ตั้งแต่
ยังไงคะ
3 ถึง 18
3 ถึง 18เลยอ๋อ
ใช่ครับ ส่วนไฟเซอร์ก็ 12 ถึง 18 มันจะมีส่วนซ้อนทับกัน อายุตั้งแต่ 12 ขึ้นไปเนี่ยได้ทั้งไฟเซอร์และไซโนแวค
เพราะฉะนั้นเราก็แผนการสาธารณสุขของบ้านเราจะล้อกับงานวิจัยอย่างนี้นะคะ
จำเป็นครับ เพราะว่าวัคซีนใหม่แล้วก็ชีวิตผู้คนเราไม่ควรทำอะไรโดยที่ไม่มีวิชาการรองรับนะครับ
ค่ะแล้วนอกจากงานวิจัยที่เราจะต้องทำล้อกันไปแล้วก็คือการจัดหาวัคซีนเข้าประเทศด้วยตรงนี้คุณหมอมองแผนการทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง
เท่าที่ดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอจะมีความหวังแต่ต้องออกแรงกันเยอะทีเดียวนะครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะแล้วก็โอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะช่วงนี้ไปพบกับช่วง ไทยแลนด์ New Normal ค่ะ
เตรียมความพร้อมสร้างภูมิคุ้มกันส่งต่อความรู้ในทุกมิติกับผู้ทรงคุณวุฒิแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้วิทยาทานในทุกสัปดาห์ สร้างความเข้าใจได้ทราบองค์ความรู้ของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างรอบด้าน กับดร.ธนกรศรีสุขใสและดร.อวัสดาปกมนตรี ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal ทุกวันอาทิตย์เวลา 9:30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมเอิร์ธวรวุฒิและ
ลักกี้ยศพัฒน์ครับ
ท่ามกลางโควิดระบาดแบบนี้เราต้องใช้ชีวิตให้ดีที่สุดโดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์
ต้องไม่หมดหวังและปลอดโควิดให้ได้นะครับ
ถูกต้องครับลักกี้หลายท่านเนี่ยคงเครียดเรื่องปัญหาผลกระทบจากโควิดบางท่านเครียดเรื่องสุขภาพบางท่านเครียดเรื่องปัญหาเศรษฐกิจแล้วลักกี้ล่ะเครียดเรื่องอะไร
ลักกี้เครียดเรื่องเรียนออนไลน์ครับการบ้านก็เยอะ สอบก็เยอะขึ้นมากเลยครับ
โอ้ไม่เป็นไรนะครับชีวิตนะลักกี้มันก็ต้องมีสุขบ้างทุกข์บ้างดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าลักกี้เครียดสงบจิตสงบใจมาเป็นชาวพุทธปฏิบัติธรรมกันโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับถ้าเราพูดถึงธรรมะและพุทธศาสนาเราต้องเข้ามากราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 กันก่อนเลยครับเพราะว่าท่านทรงเป็นผู้มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากครับ
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้มีการตั้งธรรมยุตนิกาย สร้างและปฏิสังขรณ์วัดสำคัญถึง 53 วัด ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาควบคู่ไปกับความรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ รวมทั้งได้ทรงสร้างธรรมสถาน ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่คู่กรุงรัตนโกสินทร์มานานถึง 175 ปี ได้แก่โลหะปราสาทวัดราชนัดดาราม ที่เหลืออยู่เพียงองค์เดียวในโลก เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ และเตือนสติให้น้อมรำลึกถึงหลักปฏิบัติสำคัญในการดำเนินชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้
พี่เอิร์ธวันนี้พูดจะได้ดูโลหะประสานหรือเปล่าครับ
ถูกต้องแล้วแต่ว่าเอ๊ะลักกี้รู้จักโลหะปราสาทไหมครับ
ก่อนโควิดลักกี้เคยไปดิสนีย์เวิลด์มาที่อเมริกาครับ castle ก็คือโลหะประสานหรือเปล่าครับ
โอ้โห น้องลักกี้เข้าใจผิดไปไกลเลยนะคะ อันที่จริงโลหะปราสาทนั้นเป็นชื่อดั้งเดิมของอินเดียค่ะ เรียกมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงอธิบายว่า หมายถึงตึกที่มียอดเป็นโลหะ และที่ยอดองค์ปราสาทนั้นเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แต่โชคดีนะคะ ที่วันนี้พิธีกรของเราได้มีโอกาสกราบนมัสการและสนทนาธรรม กับพระมหาแสงศิวโร ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชนัดดารามค่ะ
นี่แล้วก็มีมาตรการในการวัดอุณหภูมิว่า อุณหภูมิเราสูงไหมมีไข้ไหมก็รักษาความสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีแมสให้บริการประชาชนด้วยนะ
สิ่งที่สำคัญที่อยู่ในวัดแห่งนี้มีอะไรบ้างครับ
ที่โดดเด่นก็คือโลหะปราสาทที่สร้างขึ้นแทนมหาเจดีย์แล้วก็เพื่อจะเป็นอาคารปฏิบัติธรรมพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์โปรดให้สร้างเหมือนกับหลังที่สองของศรีลังกาโดยให้ช่างมาดูแบบที่ศรีลังกาจำลองมาสร้างที่วัดราชนัดดาโดยใช้ศิลปกรรมไทยแล้วก็มียอดถึง37ยอดตามคติธรรมโลหะปราสาทเนี่ยมีอยู่3หลังในโลกเนี่ยนะคือหลังแรกเนี่ยสร้างที่อินเดียโดยนางวิสาขาสร้างถวายพระพุทธเจ้าหลังที่2เนี่ยสร้างที่ศรีลังกาโดยพระเจ้าทุตตคามณีอภัยและหลังที่3ก็คือที่ประเทศไทยทั้งสองหลังนั้น เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา
พระอาจารย์ครับแล้วธรรมสถานเนี่ยมีบทบาทสำคัญยังไงบ้างครับกับการเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนคนไทยชาวพุทธของเราครับ
พระดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย พระองค์ทรงสร้างโลหะปราสาทเป็นคติธรรมโดยยึดเอาโพธิปักขิยธรรม37ประการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ มาเป็นโลโก้หรือว่าแบบในการให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยเมื่อเข้ามาที่โลหะปราสาทแล้วจะได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าหมวดแรกก็คือสติปัฏฐาน4คือกายเวทนาจิตธรรมโดยมีเก้าอี้สมาธินั่งพิจารณากายก็จะพิจารณาเรื่องการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยใครมานั่งก็จะได้รู้ซึ้งถึงธรรมะที่พระเจ้าได้ตรัสรู้ครับผม
อืม
ความพิเศษของกำแพงก็คือเสา เนี่ยเป็นศิลาแลงนำศิลาแลงมาจาก ที่ต่างๆเพื่อมาสร้างโลหะปราสาทเพราะสมัยนั้นยังไม่มีเหล็กไม่มีเสาเข็ม
ครับ
การสร้างโลหะปราสาทก็ต้อง ใช้ความคงทนก็คือศิลาแลงขึ้นเสาแล้วก็ก่ออิฐให้หนาทำให้แกร่งขึ้นมาเพื่อจะยกโลหะปราสาทได้ถึง7ชั้น มาถึงนี้ก็จะมีป้ายนะ ป้ายแล้วก็ผังสถานที่อ่านหนังสือนะครับ
อืม
แล้วก็มีป้ายบอกธรรมะป้ายของสติปัฏฐานมีอยู่สี่ป้าย
ครับ
มีทั้งภาคภาษา บาลีภาษาไทยที่อธิบายแล้วก็มีภาคภาษาอังกฤษที่อ่านหนังสือก็จะมีหนังสือไว้ให้บริการประชาชนนะครับระหว่างยอดของโลหะปราสาทก็จะประดิษฐานพระ ประจำยอดนะ1องค์สามารถไหว้พระประจำโลหะปราสาทเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง36องค์แล้วนะ 36 องค์แล้ว
อืมครับ
และยังมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบน ส่วนที่เป็นชายน้ำตกก็ยังโปร่งสามารถที่จะ นั่งสมาธิเดินจงกรมต่างๆเนี่ยลมก็จะผ่านเข้ามาใช้แบบธรรมชาติการเดินจงกรมเนี่ยมันก็จะได้ในแนวของสติ อีกอย่างหนึ่งโดยที่ว่าคนที่ฟุ้งซ่านไม่สามารถนั่งสมาธิได้ ต้องเดินจงกรมให้มันจิตใจมันเข้ารูปเข้ารอยก่อน
ครับ
นั้นวิธีการอยู่ของพุทธก็จะมีสองแบบคือนั่งเดินจงกรมก่อนนั่งสมาธิเสมอเป็นอย่างนั้น
อืมครับก็เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับผมครับ
โอเคครับเชิญพระอาจารย์นำครับ พระอาจารย์ครับด้านบนนี้สวยมากเลยนะครับแนวทางการเผยแพร่ศาสนาในยุค New Normal แบบนี้นะครับทำได้ยังไงบ้างครับ
ก็มีหลายช่องทางสมัยนี้เราใช้โซเชียลหลายวัดก็จะเผยแผ่พุทธศาสนาโดยวิทยาการสมัยใหม่นะมี Facebook บ้างอะไรบ้างต่างๆเนี่ย
พระอาจารย์ครับตอนที่เครียดเรื่องเรียนออนไลน์ครับการบ้านเยอะอะครับ ทำยังไงให้มีสมาธิอะครับ
ผู้ที่เรียนทุกคนต้องใช้อิทธิบาทสี่ไม่งั้นจะไม่สำเร็จ ในการเล่าเรียนนะครับ คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับหวังว่าเราเนี่ยเป็นคนมีปัญญาถ้าเรามีความรู้แล้วเราสามารถหาอาชีพได้มีปัญหาเรื่องเรียนแล้วเรื่องโควิดก็อย่าคิดสั้นพระอาจารย์เป็นกำลังใจให้
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ โลหะปราสาทมีทั้งหมดกี่องค์ในโลก และมีสิ่งใดอยู่บนยอดองค์โลหะปราสาทวัดราชนัดาราม ท่านที่ตอบถูกนะคะ จะได้รับรางวัลหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ Thai Medical Mask ผลิตจากวัสดุที่ใช้ทางการแพทย์ มีประสิทธิภาพในการกรองเชื้อแบคทีเรียและฝุ่นละอองสูงกว่า 99% จำนวน 5 รางวัลด้วยกันค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เข้าสู่ช่วง Keep Walking Thailand ค่ะ เช่นเคยพบดร.ธนกรศรีสุขใสนะคะ ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะ ดร.ธนกรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ดร.อวัสดาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ โอ้โห ทุกคนก็ต้องอยู่ในโลกออนไลน์กันหมดนะคะ แล้วก็ใช้ออนไลน์กันแทบทุกวันด้วย เพราะว่ามันยิ่งมีโควิด -19 เข้าไปนี่อัตราการเร่งในการใช้ดิจิทัลนี่ยิ่งสูงมากสำหรับประชากรชาวไทยแทบทุกเจนเลยนะคะ ถ้าจะถามว่ารู้เท่าทันดิจิทัลไหม ก็คงจะลำบากแล้วค่ะ ดร.ธนกรต้องขอความรู้ตรงนี้ด้วยนะคะ เรื่องของความฉลาดทางดิจิทัล
สิ่งแรกที่เราต้องรู้เท่าทันก็คือเราต้องเข้าใจกลไกการทำงานของดิจิทัลนะครับ วันนี้ระบบการจัดเก็บข้อมูลหรือประมวลผลข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไปไกลมากเลยนะครับ ถามว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเราไปเที่ยวไหนเนี่ยจอยวัสดาจะนึกนานมากเลย แต่ว่าในคลาวด์เนี่ยมันเก็บข้อมูลเราหมดเลย นะครับ แล้วมันแจ้งเตือนแล้วมันจำทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาบอกเรานะครับ โดยบางทีเนี่ยเราลืมไปแล้ว นะครับ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกดิจิทัลนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราจะพิมพ์ search หาสินค้านะครับ เราพิมพ์ไป1ประโยค1คำ หลังจากนั้นเนี่ยทุกช่องทางที่เรามีบัญชีอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต
มันพรึบมาหมดเลย
มันพรึบมาตลอดแปลว่าการทำงานของกลไก ในโลกดิจิทัลของ AI ก็ดีนะครับ ของพวกการประมวลผลที่เรียกว่า Big Data ก็ดีเนี่ยวันนี้ล้ำมากเลยนะครับ เราต้องรู้จักโลกดิจิทัลว่าเขาไปไกลมากแล้วนะครับ เราบางทีตกเป็นเหยื่อ นะครับ ไอ้ประเภทส่งข้อความมาในสารพัดรูปแบบคุณได้เงินคุณได้รับการอนุมัติคุณมีคนโอนเงินเผลอไปไวนิดเดียวไปกดปุ๊บดูดข้อมูลเลยอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ หมดตัวได้เลยนะคะ เอา ID เอาเลขบัตรประชาชน เอาเลขบัตรเครดิต อะไรต่ออะไรทั้งหลายแหละ ไปหมดทั้งบัญชี เป็นข่าวอยู่บ่อยๆ
เราไปทำแบบเดิมๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานนะครับ
โอ้ถูกต้องค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็เริ่มทำสิ่งที่เล็กๆนะครับ ก็คือว่าเราทำคล้ายๆเราไม่ถึงขั้นที่จะไปสร้างระบบ Big Data นะครับ แข่งกันในโลกอินเทอร์เน็ต แต่เรากำลังทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือน Media Monitor นะครับ คอยมีระบบติดตามว่า สื่อต่างๆเนี่ยนำเสนอเนื้อหาแบบไหนอะไรยังไงอันไหนควรจะรับชมอันไหนควรจะแชร์อันนี้ควรจะระวังอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็มีโครงการที่ทดลองทำมาเกือบปีแล้วเรียกว่า
อืม ค่ะ
Media Alert คล้ายๆ Social Listening นะครับว่าสื่อแต่ละสาขาแต่ละแขนงแต่ละแพลตฟอร์มเขาพูดกันถึงเรื่องอะไรนะครับเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์แล้วเราควรจะมีข้อมูลมีช่องทางในการเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้อย่างไรครับอันนี้คือเป็นภารกิจกองทุนครับดร.วัสดาครับ
อืม เพราะเราต้องตามโลกดิจิทัลให้ทันนั่นเอง Media Alert เนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นการให้ข้อมูลแบบสั้นๆใช่ไหมคะ
ครับอันแรกเลยนะครับก็คือว่าเราต้องการให้ข้อมูลเนี่ยมาทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการรู้เท่าทันสื่อหรือ media literacy เพื่อจะรู้ว่าวันนี้สื่อนำเสนออะไรอย่างไรมีเบื้องหลังเบื้องหน้านะครับวัตถุประสงค์ที่แท้จริงพอมี
ค่ะ ค่ะ
media literacy หรือรู้เท่าทันสื่อแล้วเนี่ยเราก็จะได้สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นสื่อที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับเราควรจะมีท่าทีอย่างไรส่วนที่ดีเราควรจะนำมาใช้อย่างไรกองทุนก็
ค่ะ
มีภาระหน้าที่อยู่ข้อหนึ่งก็คือส่งเสริมการมีส่วนร่วมการส่งเสริมให้ทุกคนเป็นผู้รับเปิดรับสื่อที่มีทักษะหรือมีคุณภาพมีวิธีคิดมีวิธีวิเคราะห์
ค่ะวันนี้หมดเวลาค่ะต้องขอบพระคุณมากสัปดาห์หน้าขอความรู้เพิ่มเติมนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือดร.ธนกรศรีสุขใสค่ะท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกับรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับจอยอวัสดานะคะอาทิตย์หน้าพบกันใหม่ 9:30 น.ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถ้ามาตรการเราร่วมกับวินัยของคนในชาติดี เราอาจจะเห็นทิศทางขาลง
อืม
ขาขึ้นใช้เวลาประมาณ 4 เดือน
อืม
ขาลงก็คงประมาณ 4 เดือน
อืม
แล้วรอบนี้น่าจะจบก็ประมาณสิ้นปีนี้ครับ
ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์และดร.อวัสดาปกมนตรี อาทิตย์ที่ 19 กันยายนนี้ เวลา 9:30 น.
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์